สวัสดีครับพบกับเตเต้ลำเพลิน Official มื้อนี้ มีแฟนคลับใจดีเอาน้ำมาแจก150แก้ว นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่าเป็นน้ำอะไร แฟนคลับพ่อยุทธนะครับเอามาให้แฟนคลับพ่อยุทธแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปดูกัน
ได้หมด150แก้ว ขอบคุณป๋ายังก็
150 แก้ว
เรามาในไหลมือ150
โอ้น้ำส้ง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วมานี่ไล่มือนั่นพอหยุดจำได้
กูกาแฟกับมีเอากาแฟดอก
เดี๋ยวสิ เพิ่นเสียน เอาน้ำเลี้ยงน้ำ ทีมงาน150แก้วพี่น้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
150แก้ว
เพราะว่าเพิ่นมาในไร่พอหยุดแม่น ว่าสิเลี้ยงน้ำทีมงาน
แฟนคลับพ่อยุทธ
FC พอหยุด
เอามาเอาเพิ่นสิเดี๋ยว
มาเด้อผู้ใดกินน้ำเย็นเลย
150แก้วได้สุกคนได้สุกคน
มีกาแฟโกโก้ชาเขียวนมเย็นชาเย็นอิหยัง
คนละแก้วคนละแก้วเด้อลูกเด้อ ขอบคุณเพิ่นนำนะลูกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรา เพิ่นเอาน้ำมาแจกพี่น้อง อากาศร้อนๆจั่งซี้กินน้ำเย็นๆมีแรง
FC เพิ่น
น้ำหวาน
150แก้ว ขอบคุณนะครับ ลมเมียลูกข้างมาเด้อ ข้างหนึ่งกับแมน
ชุดน่ะ เอาใส่ถุงอันนั้นไว้ ชุดสีฟ้า เก็บบ่ได้
มันบ่อันนี้ได้มาจากแก้วแล้วค่ะ
ทั้งหมดมัน150
แมนค่ะ
โชคดีหลายพี่น้อง ไอ้เพิ่นลำลำรวยๆกว่าเก่า
แม่นให้เพิ่นลำลำรวยๆ
อยากกินของนางเอกปอมแปมผู้เดียวเลยไม่อยากกินของผู้ใดทั้งสิ้น
เพิ่นให้มา 100เท่าก็ได้ไปพันเท่าหมื่นเท่านั่นล่ะ
โอ้ได้แล้วก็ลูก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เออ
เลี้ยงน้ำทีมงาน 150 แก้ว
อุ้ยมันจะของกระซับแตกนำโคกแล้วออฟเอ้ย น้ำขาวหรือน้ำหยัง สามรอบ การชัยอันหนึ่ง
เออ
เอาพ่อการใช้ได้อยู่ใส่
อยู่ใต้เวที
อยู่เทิงรถ
เดี๋ยวมาอีกรอบเดี๋ยวมาอีกรอบ บอ
ขอบคุณมาอีกรอบหนึ่ง
ไปไสกันเลี้ยง
พี่อ้ายมาเอาพี่ หลอดพี่หลอดยุทธศาสตร์
อยู่พยินบ่ไกลดอกอยู่พยินนั่นแหละ เอาบ่แม่นแนวนั้นนะพี่น้องแซ่บเลยครับน้อง
เรามาตั้งแต่มือพยุด ป้าเราเขามาตั้งแต่มือยุดใส่ก่อนเราเขามาในไหลพยุดว่า
เราบ่เว้าหลายเนาะ
เมียนจะเลี้ยงน้ำทีมงาน150
เราบ่เว้าหลายเนาะเรายก
เอารอดแล้วนะ
ไอ้ล่ะ
นะเขาเปิ้นเปิ้นเกิน
หน่อยนี่ล่ะ
ยืนว่า
บ่ยืนดอก
ไปยืนไปยังทาแป้งก็บ่
สวยสวย
พอครีมกันแดดบ่ ก็บ่อยู่
เขาเอิ้นว่าพ่อหรือสาบลูก
โอเคครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงน้ำทีมงานด้วยนะครับ
คือบอกว่าจะมึงสิ
ขอบคุณครับ
โอ้